คารวมกัน แปดสิบ ล้าน
ลูกค้าเราแบบว่าไม่ไม่สะดวกที่จะออกกล้องกับเรานะทุกคนคันคันสีแดงๆอะครับ คันนี้คือรุ่นอะไรดีวะ
อ่าซีสัน จี ที อาร์ R สามห้าค่ะ
เย้ ชอบความเร็วแบบผมอะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพาซ่ากันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ทุกคนบอกเลยว่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมตื่นเต้นมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าแบบช่วงหลังอันนี้ต้องเกริ่นก่อนว่าช่วงหลังเนี่ยผมได้มีโอกาสคลุกคลีนะครับผมกับตระกูลนิสสัน GTR พอสมควรนะทุกคนไม่ว่าจะเป็น อาร์ สามสิบสี่ ที่ราคารวมกัน แปดสิบ ล้านที่เราไปถ่ายกันมาก็ถ่ายมาแล้วนะครับแล้วก็ อาร์ สามสิบห้า Nismo ที่เราเพิ่งไปถ่ายกันมาตัว อาร์ สามสิบห้า ตัว Edition อ่ะนั่นก็คือ สามสิบ ล้าน ซึ่งวันนี้เราก็จะมีโอกาสได้สัมผัสกับเจ้า อาร์ สามสิบห้า อีกหนึ่งครั้งนะทุกคนแต่บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยผมก็อ่านคอมเมนต์นะหลายคอมเมนต์ว่าแบบอยากให้มีคลิปส่งสาวอีกอยากให้มีคลิปทำเซ็กซี่เซ็กซี่อะไรล่ะแท็กซี่ส่งสาวอีกนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็เลยจัดให้ตามคำขอครับผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าแบบอาจจะขับนิสสันเก่าๆไปรับผู้หญิงกันผู้หญิงเขาจะแบบจะว้าวหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าก่อนอื่นเลยนะใครที่ดูอยู่ตอนนี้อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ผมรัวๆกันเลยนะทุกคนไม่การเสียเวลาเราไปเจอรถคันนี้กันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็มาอยู่กับเจ้านิสสัน GTR r สามสิบห้า กันแล้วเรียบร้อยนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหเป็นขวัญใจหนุ่มๆกันเลยทีเดียวนะครับผู้หญิงอาจจะไม่กรี๊ดหรอกแต่ว่าผู้ชายอ่ะคือแบบคันนี้คือแบบที่หนึ่งในใจคุณเสมอนะครับเบอร์ดี้บอกเลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้นะครับถึงตัวรถเนี่ยมันจะเก่าอ่ะทุกคนตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันแปด นะครับก็ประมาณแบบโหเป็นสิบกว่าปีแล้วทุกคนดูมันยังสวยมากๆเพราะว่าตัวนี้เนี่ยชุดแต่งเป็น Nismo ต้องบอกก่อนว่านี้เราอยู่ที่ร้านพี่แชมป์สามร้อยกาลาดไลฟ์โชว์รูมนะครับผมใครที่สนใจรถสวยๆก็สามารถทักเข้ามาในเพจกันได้หรือว่าสามารถไปติดตามที่ YouTube สามร้อยกาลาดไลฟ์ได้เลยนะครับดูคันข้างหลังมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาพูดถึงคันนี้กันดีกว่าถึงมันเป็นปี สองพันแปด ก็จริงแต่ว่าทุกคนสังเกตว่า part Nismo ทั้งคันนะทุกคนต้องมีแบบคันนี้แต่งเป็นล้านนะผมว่าแล้วก็เนี่ยโดยเฉพาะตัวไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าตัว minor change ไงตัวนี้ก็น่าจะประมาณแสนกว่าบาทนั่นแหละเห็นนะดูล้อดูเบรกดิเบรก Brembo หก pot pot คือแบบสวยมากๆเรามาดูข้างหลังกันดีกว่าไฮไลท์อยู่ข้างหลังนี่สปอยเลอร์วิ่งหลัง Nismo นะครับผมคือทุกอย่างเป็น Nismo หมดแล้วก็ดูภายในให้ดูภายในนิดนึง ภายในเป็น Alcantara ทั้งหมดเห็นปะนี่เราไม่ได้มารีวิวรถธรรมดาทุกคนอ่ะฝากไมค์ตาได้ฟัง นิดนึงนิดนึงนะนิดนึง โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรารอเวลาแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าลูกค้าเราจะเป็นใครนะครับโอเคไป โอเคทุกคนหลังจากที่วันนี้นะเดี๋ยวเรารอลูกค้าเราก่อนละกันแต่ระหว่างรอนะทุกคนวันนี้ไม่ได้ไปแบบแค่ตัวเปล่านะเนี่ยเห็นนะพอดีผมก็จะมีของสมนาคุณเนี่ยก็เป็นของชำร่วยชาแนลแบบประมาณห้าพันกว่าบาทอ่ะอืมแบบเป็นน้ำหอมอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้ลูกค้าด้วยนะครับวันนี้
มึงเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ
ดูใต้คอมเมนต์สิครับโอ้อันนี้ไม่ใช่แล้วนี่เป็นการพนันละ <laughs> ไม่ใช่บอกเลยว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันดีๆนะทุกคนก็คือการเทรดทุนแน่นอนว่าตอนเนี้ยการเทรดเนี่ยเป็นการเทรดที่ไม่ผิดกฎหมายนะก็สามารถเลือกโบรกเกอร์ได้เลยและหลายคนก็คงจะงงว่าอุ้ยโหผมก็จะศึกษานู่นนี่นั่นมันแบบต้องใช้เวลานานมากๆซึ่งวันนี้ผมมีตัวช่วยดีๆในการช่วยเทรดเนี่ยมีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคืออัตราการชนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในการลงทุนของเรานะครับผม
และนี่ก็เป็นห้อง Telegram สถิติการชนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Sigzy นั่นเองนะครับผม
บอกเลยว่าตัวที่ช่วยผมได้เนี่ยคือตัวสัญญาณของ Sigzy สัญญาณ Sigzy คืออะไรคือเราจะเหมือนแบบมีคนบอกตลอดเวลาว่าเฮ้ยต่อไปอ่ะลูกศรจะขึ้นหรือลงบอกเลยว่าง่ายมากๆเพียงแค่ลงทุนตามลูกศรที่ทาง Sigzy เนี่ยสัญญาณ Sigzy เนี่ยส่งมานั่นเองเหมือนลอกข้อสอบเพื่อนแหละทุกคนและที่สำคัญนะทุกคนสมัครฟรีด้วยอ่ะทุกคนนี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมตัวสัญญาณเนี่ยก็จะเป็นตัวหกช่องนี้เดี๋ยวผมจะเล่นคู่ อี จี คู่ อี จี ก็คือคู่ด้านล่างซ้ายนะตอนนี้ลูกศรมันขึ้นตอนนี้ในพอร์ตผมมีอยู่ทั้งหมด สองหมื่นสองพัน บาทเดี๋ยวผมขอลงสัก หกพัน นะครับตอนนี้สัญญาณเขาส่งมาแล้วทุกคนเห็นป่ะมันจะมีลูกศรขึ้นนะเห็นป่ะโอเคทุกคนผมจะลง หกพัน บาทนะครับอ่ะสาม สอง หนึ่งไป โอเคทุกคนหลังจากที่เรากดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีว่าสัญญาณ Sigzy เนี่ยความแม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่านะครับโอเคทุกคนตอนนี้นะครับกราฟกำลังขึ้นแล้วนะครับนี่ก็คือสีเขียวตัวกราฟขึ้นมาเนี่ยโหทุกคนมันลง ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เชี่ยลงอีกแล้ว เดี๋ยวมาวัดใจกันเลยเล่นให้ดูสดๆเลยว่าจะตรงหรือไม่ตรงแค่นั้นแหละขอเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่อยากเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ โหแต่มันลงเยอะอยู่นะเอาดีๆ
โอเคทุกคนตอนนี้กราฟก็กำลังขึ้นอันนี้ขึ้นเยอะแล้วทุกคนอันนี้อันนี้น่าจะมีโอกาสสูงที่เราจะชนะแล้วนะทุกคนโอเคทุกคนอีกห้าวิเราจะชนะแล้วนะทุกคนห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ได้แล้วทุกคน ตอนนี้ได้ขอแคปรูปเลยตอนนี้ได้กำไรมา ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดยี่สิบแปด สตางค์แค่ห้านาทีอะทุกคนแค่ทำตามตัวสัญญาณ Sigzy อะคือสามารถทำกำไรให้เราได้ง่ายๆเลยเอาเป็นว่าใครที่สนใจแล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะทุกคนสมัครฟรีนะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญมีอาจารย์มาสอนด้วยนะครับผมสอนฟรีไม่คิดตังค์ในการเรียนคอร์สนะครับใครที่สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมขอไปรับสาวก่อนแล้วกันไป
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับผมผมก็ขออนุญาตเลยละกัน
พร้อมนะสามสองหนึ่ง โอ้โหเชี่ยคือแบบผมยิ่งอินอะตอนเนี้ย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ออกเดินทางมาเรียบร้อยแล้วนะครับที่ถนนเส้นพระรามสองนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ลูกค้าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายก็ถ่ายไปเลยนะถ้าเป็นผู้หญิงก็ถ่ายผู้หญิงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าลูกค้าเราจะเป็นใครตอนนี้ขออนุญาตออกเดินทางก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าพระรามสองรถติดมากครับทุกคน โอเคทุกคนเมื่อกี้ก็ไปเติมน้ำมันมาแล้วเรียบร้อยนะไม่อยากขับแรงนะทุกคนบอกก่อน เสียงคือแบบ โอ้โห เสียงคือโคตรพ่อโคตรแม่เพราะอ่ะบอกแค่นั้นแหละเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมได้แบบมาแล้วซึ่งห่างจากเราประมาณสิบสี่กิโลเมตรนะครับผมซึ่งค่าโดยสารจะคุ้มหรือเปล่านั้นต้องรอดูกันนะครับโอ้โหทุกคนคือตั้งแต่ตั้งแต่ที่ผมดูตอนนี้อ่ะคือข้างทางอ่ะผู้ชายเขาหันมองกันควับเลยนะ r สามห้า เนี่ยดูดิเนี่ยขนาดคนขับมอเตอร์ไซค์ยังมองอ่ะเอาไงอ่ะหล่อขนาดไหนอะคิดเอา โอเคครับทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าทำไมแบบถึงมาแบบผมสั้นแล้วก็เปลี่ยนชุดนะทุกคนก็พอดีว่าวันที่ถ่ายไปอ่ะลูกค้าเราแบบว่าไม่ไม่สะดวกที่จะออกกล้องกับเรานะทุกคนแต่ว่าเราก็มีทำการให้น้ำหอมชาแนลไปแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนเขาไม่ได้อนุญาตให้เราลงอ่ะวันนี้เราก็เลยมาถ่ายใหม่แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะมีลูกค้าที่อนุญาตให้เราถ่ายแล้วก็ให้เราลงด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเดี๋ยวตอนนี้เราออกเดินทางไปรับลูกค้าเราดีกว่าสาธุขอให้เขาให้เราไปลงด้วยเถิดไป ทุกคนตอนนี้เราก็จอดรถแล้วนะทุกคนเพื่อที่จะทำโทรหาลูกค้าเรานะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมขอโทรเลยแล้วกัน ฮัลโหลครับ
อ๋อค่ะอยู่ไหนอาอยู่ตรงไหนคะ
อ่าตอนนี้ผมจะใกล้ถึง location แล้วครับ อ่าคุณลูกค้าใส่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 ชุดสีอะไรครับ
โอเคค่ะ อ่าใส่กางเกงสีขาวค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถึงแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งยังไม่ต้องวางก็ได้ครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับตอนนี้ผมถึงแล้วครับผมคัน
โอเคค่ะ
คันคันสีแดงๆอะครับ
พี่เลือกคันนี้มาเลยเหรอพี่เลือกคันนี้มาเลยเหรอ
ใช่ครับคันนี้ครับ สวัสดีครับ โอเคครับไป แฟบเดี๋ยวใส่เข็มขัดได้เลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของคันและครู
อืม
คุณลูกค้าคุณลูกค้าเอ่อนี่คุณลูกค้าไปส่งตามแมปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่เอารถคันนี้ไปละจริงๆเหรอคะ
ทำไมอะ
คือแบบ <laughs> จริงๆคือชอบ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 คันนี้
ชอบคันนี้อ๋อไม่ถึงเป็นผู้หญิงชอบรถอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คือ ใช่
จริงปะเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะชอบค่อนข้างชอบ
โอ้ปกติผมไม่ค่อยเจอผู้หญิงชอบรถเท่าไหร่เพื่ออยากจะฟังเสียงเครื่องกันนิดนึง
ใช่ อ่า ดีค่ะ คืออยากจะลองนั่งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยได้ลองนั่งใช่
จริงเหรอ อ๋อคืออยากเราคือเป็นคนผู้หญิงชอบรถอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่คือแบบเราก็เห็นตามหนังตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออค่อนข้างสนใจคันนี้
คือเราศึกษาคันนี้ด้วย
อ่านิดนึง
อ่ะคันนี้คือรุ่นอะไรดีวะ
อ่าซีสัน จี ที อาร์ r สามห้าค่ะ
เย
เออ้ นี่ดูมีความรู้
เป็นผู้หญิงมีความรู้เรื่องรถอ่ะ
มีความรู้ป่ะ
มีความรู้เฮ้ยนานๆทีแล้วผมจะเห็นปกติผมเอาคันเนี้ยไปทำแบบไปรับเพื่อนอะไรเงี้ยผู้หญิงบางทีเขาบอกทำไมเอารถเก่ามารับบางทีเขาแบบช่วงล่างมันแข็งแล้วมันนั่งไม่สบายเบาะมันแข็งอะไรเงี้ยผู้หญิงเขาจะบ่นเขาว่าอาจจะอยากนั่งเบนซ์กว่าอะไรเงี้ย
อืมแต่มันมันมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้นมันเปิดตัวเมื่อวันที่หกธันวาปีสองพันเจ็ดใช่
เย็นเก้จริงปะเนี่ยรู้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่ใช่ประมาณนั้นมันไม่ได้เก่าขนาดนั้น
ใช่ใช่อันนี้เป็นวันอันนี้เป็นวันเปิดตัว
ใช่ไหม
อ่ะแล้วออกแบบโดยใครดีวะ
คุณชิโร่นากามูระค่ะใช่
จริงปะเนี่ยอุ้ย
รถนิสสันอ่า
ไอ้เหี้ย เอ้ยนี่รู้จริงว่ะ
อ่ะมีความรู้
เอ้ยแต่ผมแต่ผมยังไม่รู้เลยว่าใครว่าใครเป็นคนออกแบบ
เฮ้ยคุณนากามูระมีมีแบบงานงานเขาค่อนข้างแบบดีค่อนข้างดีมากมากเลยค่ะ
ปกติผมแบบไม่ค่อยเห็นผู้หญิงแบบรู้เรื่องรถเยอะเนี่ยคุณลูกค้าคุณลูกค้าวันนี้คุณลูกค้าเป็นลูกค้าสุดพิเศษสำหรับผมเลยเนี่ย
มีความรู้ด้วยมีความรู้
รู้สเปคเครื่องไหม
อ่าสอบไปเครื่องอ่าสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดแรงม้าอ่าฮะอัตราเร่งอยู่ที่ประมาณอ่าศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะร้อยอ่าสามจุดห้าวิค่ะ
กี่วิ เย็ดเค top speed
อ่า speed อยู่ที่สามร้อยสิบสามร้อยสิบสามจุดแปด
เออประมาณสามร้อยกว่าๆใช่ไหมตัวนี้
วินาทีใช่ใช่กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่
เฮ้ยแล้วรู้หมดเลยอ่ะ
เก่งนะ
เออจริงปะเนี่ย
เอ้ยแต่ว่าใช่ใช่แต่เราจะคุยเรื่องนี้กับแบบผู้หญิงด้วยกันไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่ใช่มันอาจจะคุยไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วแบบเรามีเพื่อนที่แบบคุยเรื่องรถรู้เรื่องบ้างไหมในชีวิตนี้
ใช่ ไม่มีค่ะแล้วแบบคุยกับผู้ชายอะไรเงี้ยใช่แต่เราก็มี
อ๋อคุยคุยกับผมอะไรอย่างนั้นอ่ะผมรู้เรื่องแล้วผมชอบเรื่องรถด้วยโดยเฉพาะเรื่องคุณอุ้ยเราเล่น
เอ้ย <laughs>
อันนี้ชื่ออะไรนะครับขออนุญาต
ชื่อการ์ตูนค่ะ
การ์ตูน
ใช่ค่ะ
ปกติชอบรุ่นอะไรบ้างที่แบบอยู่ในใจเราอะไรเงี้ย
อืม ถ้าที่ถ้าที่ชอบก็จะเป็นแบบตระกูลตระกูลสกายไลน์
อ๋อตระกูลสกายไลน์
ใช่
อุ้ย Ford Ranger Raptor
<laughs> ชอบฟอร์ดเรนเจอร์ค่ะ
<laughs>
แต่จากที่ดูนี่น่าจะเป็นตัวเดียวกับแบบตัวที่เปิดตัวเลยสองพันแปดได้ไหมอ่า
ปีนั้นเลย อ่าประมาณปีสองพันแปดสองพันเจ็ดสองพันแปดจะเป็นโฉมนี้เลยเอ้ยถ้ารู้ยันปีอ่ะใช่ใช่เพราะว่าพวงมาลัยกับตัวเกียร์แล้วก็ตัวคอนโซลมันจะต่างจากตัว minor change นิดนึง
แต่ตัว part ภายนอกจะเป็นแบบ Minor Change เนสโมใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ตัวตัวตัวไฟหน้าก็คือจะเป็นแบบ
อ่า
minor change แล้วคันนี้ไปเปลี่ยนไฟหน้ามาแล้วก็ชุดแต่งเป็น
อ่าฮะ
Nismo รอบคันโอ้ยรู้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 ยันชุดแต่งอ่ะแล้วเราเห็นชุดแต่งตอนแค่ขึ้นรถอะนะ
ใช่ใช่ตอนตอนรอรถอยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ยเราถึงได้ตก
โอ้โห ผู้หญิงในฝันเลยอ่ะ
คือ <laughs> คือเราถึงได้ตกใจว่าเอาคันนี้มาเราจริงๆหรออะไรอย่างงี
เออแต่แต่คันนี้มันไม่ใช่
้
Nismo นะครับคันนี้เป็นอ่าตัวสามห้าธรรมดาชุดแต่งของ
อ่า
Nismo
อ่า
ชอบความเร็วแบบผมอ่ะ อันนี้ปกตินี่เราพักอยู่แถวไหนครับ
อ่าจริงๆอยู่แถวเกษตรค่ะ
อ๋อแถวเกษตรเลย
ใช่คือถ้าสมมติว่าแบบรถรถแบบไม่มีก็คืออยากให้แบบ เหยียบมิดเลยก็เอ้าเกรงใจคนอื่นเขา
อ่าเก่งใจว่างๆนี่แบบพาพาไปสนามแข่งได้เลยนะ
อ่าได้เหรอคะ
แล้วปกติตอนนี้ทำงานอะไรอยู่บ้างครับ
อ่าตอนนี้เป็นอ่าอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ
อ๋อเป็นอินฟลูเอนเซอร์เหรอ
ใช่ใช่ใช่เป็น
จากอะไรอ่ะ แบบเราทำด้านไหนอ่ะ
ไปทางเสื้อผ้าซะส่วนใหญ่แล้วก็สกินแคร์ใช่ค่ะ
อ๋อ ขอไอจีไปได้ปะ
ได้ได้ค่ะได้
ได้เจ๋งไหมล่ะ
ได้
โอเคครับผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะ ถ้าจะไปส่องเอาอะไรเงี้ย
อ่า
เอออันนี้ผมผมขอแบบผมขอบอกก่อนเลยว่า ตอนเนี้ยผมถ่ายรายการ
<laughs> รายการอะไร
เออเป็นรายการ อ่า ผมทำ YouTube ช่องโมโตพาซ่าครับ อันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่กล้องหน้านะ
อ๋อโอเค อ้าว
ที่เราคุยกันมาก็คือแบบว่าเดี๋ยวผมขอแบบขออนุญาตไปลงได้ไหม
อ่าได้ได้ได้
ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคครับ เพราะว่าแบบว่าผมไม่ถ่ายมาสองคนแล้ว แต่ว่าเขาเขาไม่ได้ให้ลง
อ่า
ก็เลยเสียดาย
คือคือคือเราก็แบบว่าคือลงได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะแบบ
เอาลงได้เนาะ
ใช่มันไม่มันมันค่อนข้างแบบไม่ไม่ได้เกี่ยวกับการงานเราสักเท่าไหร่
อ่า เดี๋ยววันนี้ผมไปส่งฟรีด้วย
จริงปะคะ
ใช่ ไม่เสียค่าตังค์ไม่เสียตังค์ไม่เสียตังค์
อ้าว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
อันนี้ยี่สิบเอ็ดจะยี่สิบสองค่ะ
อ๋อ เอาเป็นพี่ผมดิอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่
อายุเท่าไหร่อ่ะ
ผมอายุสิบขวบ
อ้า
โอเค เดี๋ยวผมหาแวะส่งก่อนแล้วกัน
ได้ค่ะ
ผมขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวผมขอไปลงด้วยนะ แล้วก็เปิดวาร์ปเปิดอะไร ถ้าก็แบบช่วงที่ถ่ายกันอะไรอย่างงี้
อ่า อ่าได้ได้ค่ะ
โอเคครับผม ขอบคุณครับคุณครู โอเคครับทุกคนเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับคลิปส่งสาวแล้วก็สำเร็จแล้วเว้ยโอ้ยหลังจากที่เราไปรับมันมาสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบนะ คลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะทุกคนคอมเมนต์กันมาด้วยว่าชอบสาวคนนี้หรือเปล่าบอกเลยว่าถูกใจผมมากเพราะว่าเขาชอบเรื่องรถด้วยอ่ะงั้นสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนละกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามชมแล้วก็ขอขอบคุณรถรถจากผู้ใหญ่ใจดีด้วยครับจากสามร้อยกะรัตไลฟ์โชว์รูมด้วยนะครับผมใครสนใจรถมือสองก็สามารถติดต่อได้เลยที่เพจสามร้อยกะรัตไลฟ์หรือดูยูผ่านทาง YouTube ได้ทุกคนสามร้อยกะรัตไลฟ์อ่ะโอเคทุกคนงั้นสำหรับนี้ลาไปก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ